สวัสดีครับ ช่วงของรายการ The Leader Insight ในช่วงนี้นะครับมาพบกับคุณวีระศักดิ์ โควสุรัตน์ ประธานสภาลมหายใจกรุงเทพนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตให้เราได้ทราบถึงความเคลื่อนไหว เรื่องของพระราชบัญญัติอากาศสะอาดนะครับ ซึ่ง สัปดาห์ที่แล้วมีข่าวอาจจะ ทำให้คนที่สนใจเรื่องของสิ่งแวดล้อมอากาศสะอาดเนี่ยตกอกตกใจนะฮะว่า เอ๊ะเราเตรียมการกันมานานอนาคตของกฎหมายฉบับนี้จะหมดไปไหมนะฮะสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจิระครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับสัปดาห์ที่แล้วร่างพรบอากาศสะอาดเข้าตั้งแต่วันพุธ แล้วต่อเนื่องมาเป็นวันพฤหัสตอนวันพุธไม่เท่าไหร่ละครับเพราะวันพุธนะมีคนที่ ทั้งร่างเนี่ย ยาวนะครับพรบฉบับนี้พรบนี้ถ้าเรียกเป็นรายมาตราประมาณ100กว่ามาตราเท่านั้น แต่คำว่า100กว่ามาตรานั้น ในแต่ละมาตรายังมี100/1 100/2 78/3 79/6/14 อย่างเงี้ยเป็นต้นนะรวมๆแล้วเนี่ยมัน300กว่ามาตราที่มันต้องโหวตทีละมาตรา ดังนั้นผมว่า กว่าจะเสร็จในการโหวตทีละมาตราอย่างนี้ต่อให้ตั้งใจนะแล้วไม่มีอะไรมาแทรกเลยนะครับคุณจิระ ผมว่าก็ต้องถึงกลางเดือนตุลาแหละถึงจะสามารถโหวตจนกระทั่งมาตราสุดท้ายบทเฉพาะกาลแล้วก็มาพิจารณากันว่ารับทราบข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการ เอาละ อันนี้คือให้เห็นก่อนว่า มวย ที่เรียกว่า ลงมติในวาระ2และ3ในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรนั้นเป็นมวย ยกยาว
ครับ ข่าวที่ออกมาบอกว่าพรบนี้คือคล้ายๆว่า องค์ประชุมล่มเนี่ยมันไม่ได้มีผลต่ออนาคตกฎหมายฉบับนี้ใช่ไหมครับ
ไม่เลย ต่อให้องค์ประชุมล่มกฎหมายก็ไม่ตก ตราบเท่าที่ ยังไม่ยุบสภานะ
ครับครับ
ทันทีที่มีการเรียกประชุมอีกซึ่งก็เรียกประชุมแล้วล่ะเพราะว่าจันทร์อังคารที่ผ่านมาก็ได้มีการประชุมเพื่อจะ อภิปราย นโยบายการแถลงนโยบายของคณะรัฐมนตรี
ครับ
อันนี้พอแถลงนโยบายเสร็จคณะรัฐมนตรีเขาจะได้ไม่มีอำนาจในการบริหารราชการแผ่นดินกันเสียที คือถ้ายังไม่แถลงเนี่ยแค่ไปถวายสัตย์มา ได้เป็นรัฐมนตรีเต็มตัว ไปแนะนำตัวไปรายงานตัวไปดูกระทรวงไปดูห้องทำงานได้ แต่ว่ายังสั่งใครไม่ได้เลยนะยกเว้นกรณีครั้งนี้พิเศษก็คือ ให้ คุณศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวง การต่างประเทศสามารถเดินทางราชการแล้วไปแถลง ที่ประชุมใหญ่สหประชาชาติได้เรียบร้อย ที่เหลือก็ รอให้แถลงเพราะแถลงนั้นคนก็ถามเหมือนกันนะว่าในรัฐสภาวุฒิสภาและสภาผู้แทนราษฎรต้องมาประชุมร่วมกัน การแถลงนั้น แปลว่า บรรดารัฐมนตรีจะมีสิทธิ์สั่งราชการตั้งแต่เมื่อใดเป็นต้นไปคำตอบก็คือว่าเมื่อนายกรัฐมนตรีขึ้นแถลงคืออ่านคำแถลงนโยบายต่อที่ประชุมรัฐสภาเสร็จปั๊บ พอขอบคุณท่านสมาชิกครับโค้งปั๊บลงนั่งปุ๊บเนี่ยครม. 36 คน อิทธิฤทธิ์เต็มที่แล้วครับ ไม่ต้องรอให้การอภิปรายเสร็จจบเลยนะครับใครจะอภิปรายยังไงจะกี่วันกี่คืนก็ช่างเถอะแต่ว่าครม.เนี่ยเขามีอิทธิฤทธิ์เต็มที่ละทันทีที่ขอบคุณครับลงนั่งตูมเสร็จ นะ เพราะนั้นนั่นก็วันจันทร์วันอังคารพอวันพุธและพฤหัสก็คือวันนี้ ก็ วาระของสภาผู้แทนราษฎรก็ดำเนินการไปตามปกติในการดำเนินการตามปกติถ้าไม่มีการขอเอาวาระอื่นขึ้นมาแทรกก่อนเป็นเรื่องด่วนพิเศษพรบอากาศสะอาดก็จะคาอยู่อย่างนั้นแหละแล้วก็จะเริ่มไล่ต่อไปเรื่อยๆติดขัดอยู่ที่มาตราไหนก็จะนับจากมาตรานั้นคราวที่แล้วติดขัดอยู่ที่มาตรา14ถามกันว่าองค์ประชุมเพียงพอหรือไม่เอานับวาระนับองค์ประชุมกัน นับมานับไปขาดไป1เสียง ซึ่งสำหรับผมนะในฐานะคนที่เคยอยู่ในสภามาก่อน ประสบการณ์ของผมก็คือว่าสมาธิของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในวันพฤหัสบ่ายนั้นเนี่ยจะไม่ค่อยมีหรอก เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะกลับพื้นที่เพราะสสเขาไม่ได้อยู่กรุงเทพกันหมดสสส่วนมากสสเขตนะหรือแม้กระทั่งปาร์ตี้ลิสต์ก็เถอะหลายคนก็อยู่ต่างจังหวัดและหลายต่างจังหวัดนั้น ต้องจองตั๋วล่วงหน้าตั๋วเครื่องบิน พอจองตั๋วเครื่องมาต่อให้สมมุตินะฮะเตรียมบิน 6 โมงเย็น 5 โมงเย็น พอถึงบ่าย 2 บ่าย 3อยู่ไม่ได้แล้วต้องไปแล้วต้องไปเตรียมตั้งท่าอยู่ที่สนามบินกันแล้วเผื่อรถติด
แต่ว่างานสภาเนี่ยนะครับอาจารย์ ก็ควรจะอยู่ที่กรุงเทพอยู่ที่ห้องประชุมรัฐสภาไม่ใช่เหรอฮะไม่ใช่การไปลงพื้นที่หาเสียงเพราะว่าหน้าที่หลักของเขาก็คือการที่จะดูแลเรื่องของกฎหมายสสนะถ้ามัวแต่หาเสียงนี่
ถูก ใช่
หลายคนบอกว่าเอาเปรียบประชาชนหรือเปล่าแล้วก็มันต้ององค์ประชุมล่มเพราะว่าหลายพรรคนี่นะอาจารย์ หลายพรรคเนี่ยโอ้ขาดหายไปกันหลายเปอร์เซ็นต์แล้ว เกินกว่า 50% นะ
ถูกต้อง เกินกว่า 50% บางพรรคมาไม่ถึง 3% 5% ก็มีนะฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องถูกวิจารณ์ และผมไม่ได้เห็นว่าเป็นของที่ผมเห็นด้วยนะเพียงแต่ผมสังเกตเอาจากประสบการณ์ในการนั่งที่สภามา ทั้งเคยเป็นสสแต่ผมก็เป็นสสที่ บ้านอยู่กรุงเทพอ่ะ ผมก็เลยไม่ต้องไปไหนก็เข้าใจแต่ว่าคนที่ต้องไปก็เข้าใจอีกแต่คำถามก็คือว่าแล้ว ก็เขาบอกว่าให้ประชุมวันพุธพฤหัสไงส่วนใหญ่แล้วนะสสก็จะเดินทางเข้ามาเพื่อจะมาประชุมพรรค ประจำตัวของตัวเนี่ย ประชุมพรรคกันตอนบ่ายวันอังคาร แล้วก็ค้างกรุงเทพ อยู่ประชุมพุธทั้งวัน แล้วก็พฤหัส เย็นก็จะพยายามเตรียมตัวกลับพื้นที่กัน แต่นั่นแหละ ก็ขาดองค์ประชุมไป1เสียง ก็เลยนับต่อไม่ได้ท่านประธานก็เลยต้องให้ยุติการประชุมแล้วก็เดี๋ยวไปว่ากันต่อในรอบถัดไปซึ่งก็คือวันพุธพฤหัสนี้นะฮะกลับมาประชุมกันละ เดิมทีเนี่ยวันพฤหัสที่แล้วเนี่ยตั้งใจว่าน่าจะได้สัก50มาตราปรากฏว่าได้ไปแค่3มาตราเท่านั้นนะล่มซะแล้ว เพราะฉะนั้นมาณขณะที่เรากำลังออกอากาศนี้เป็นเช้าวันพฤหัสก็เดี๋ยวประเดี๋ยวก็จะไล่กันต่อ ไปเรื่อยๆนะครับ น่าจะเป็นไปได้ว่าถ้าวันนี้ไม่ติดขัดอะไรก็จะได้โหวตมาตราสำคัญอันหนึ่งครับคุณจิระ มาตราที่ยังค้างคากันอยู่ ว่าประธานคณะกรรมการอากาศสะอาดจังหวัด ซึ่งทุกจังหวัดจะมีนะตามพรบฉบับนี้ต่อไปนะ ให้มีคณะกรรมการอากาศสะอาดจังหวัดนี้รับผิดชอบจากทุกแหล่งกำเนิดเลย แล้วก็ไปดูตั้งแต่ป้องกันบรรเทา เยียวยาฟื้นฟูสารพัดนะคณะกรรมการนี้ต้องทำไป ถ้าคณะกรรมการนี้ดูแลจังหวัดแล้วปรากฏว่ามีบางพื้นที่ที่มันทับซ้อนเช่น
อืม
เขตร่องเขานี้มันเชื่อมกับร่องเขาอื่นของจังหวัดอื่น เฉพาะพื้นที่ร่องเขานั้นควรจะไปมีคณะกรรมการอากาศสะอาดเขตของตัวเองก็ให้ไปมี เอาละนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะ แปลว่ามีเจ้าภาพระดับพื้นที่ ทั้งพื้นที่ในเชิง ภูมิศาสตร์และพื้นที่ในเชิงรัฐศาสตร์ คำถามคือใครจะเป็นประธานคณะกรรมการชุดนี้ ซึ่งร่างที่รัฐบาลเสนอเอาไว้ ก็จะเป็นว่าให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนะเป็นประธาน ส่วนร่างที่พรรคฝ่ายค้านณวันยื่นและร่างที่ภาคประชาชนเข้าชื่อร่วมกันยื่นไว้กำหนดให้เอานายกอบจ.คนก็ถามมาเยอะครับ ว่าเอาแบบไหนดีกว่ากัน ฟังมาจนจบแล้ว คงหาข้อยุติแน่ๆนะไม่ได้ เพราะเถียงได้ทั้งคู่ น้ำหนักดีทั้งคู่นะครับอันแรกก่อน คนที่เขาจะเอานายกอบจ.เขาก็บอกว่า1นายกอบจ.เนี่ยมาจากการเลือกตั้งในพื้นที่ ถ้าบริหารจัดการเรื่องอากาศสะอาดไม่ได้ถือเป็นที่ถูกใจนะรอบหน้าก็คนนั้นจะไม่ได้ถูกรับเลือกตั้งเข้ามาอีกนะแปลว่าเดิมพันกันด้วยตำแหน่งทางการ บริหารเลย ในขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดต่อให้บริหารได้ดีหรือบริหารไม่ได้ประสิทธิภาพเท่าที่อยากที่เห็น จะย้ายหรือไม่ย้ายอยู่ที่กระทรวงมหาดไทย ส่วนกลาง ซึ่งไม่ได้ไปสูดฝุ่นในพื้นที่นั้นด้วยนะครับคุณจิระ
ครับ
เขาก็เป็นเงื่อนไขที่หนึ่งเขาบอกว่า แล้วเธอจะเอาคนที่มาจากการแต่งตั้งหรือเธอจะเอาคนที่มาจากการเลือกตั้งในพื้นที่นั้นล่ะอันนี้ก็มีน้ำหนักของเขาแบบหนึ่งนะ แต่อันที่สองคนที่เขาอยากจะได้ผู้ว่าราชการจังหวัดเขาก็บอกว่าแต่นายกอบจ.ไม่มีอำนาจสั่งการหน่วยราชการใดๆทั้งหมดในจังหวัดนั้นเลยนะสั่งได้แค่ปลัด อบจ.และให้ปลัดอบจ.ไปว่าเอาเองกับลูกน้องที่อยู่ในสำนักงาน อบจ.ซึ่ง นายกอบจ.ก็ไม่ใช่นายของนายกเทศมนตรีของนครเทศบาลเมืองหรือเทศบาลตำบลหรืออื่นๆเลยนะครับ ไม่ได้เป็นนายเลย การเป็นประธานคณะกรรมการอากาศสะอาดจังหวัด เขาก็เลยเสนอว่าพวกที่อยากจะได้ผู้ว่าก็บอกว่าเอาผู้ว่าเหอะเพราะผู้ว่าเนี่ยเป็นผู้บังคับบัญชาของข้าราชการส่วนภูมิภาคให้ดูเวลาเขาแต่งกีกากีนะที่คอเขาจะมีเข็มอยู่เข็มนั้นเนี่ย ติดเข็มของคำว่าจังหวัดนั้นหรือไม่ถ้าใช่ผู้ว่าสั่งได้ทุกคนนะ ที่ผู้ว่าจะสั่งไม่ได้คือเจ้าหน้าที่ป่าไม้เพราะคอของเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะขึ้นกรมโดยตรงที่กรุงเทพ นี่ สั่งชลประทานตรงๆก็ไม่ได้นะเพราะนั่นเขาขึ้นตรงกับกรุงเทพ แต่นี่ก็เป็นน้ำหนักที่ฝ่ายที่ต้องการ ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานอย่างน้อยก็สั่งได้เยอะละ สั่งคนได้เยอะ สั่งเงิน ได้บ้าง ก็กลับมาสู่คนที่อยากจะได้นายกอบจล่ะทีนี้นายกอบจบอกว่าโอ๊ย สั่งคนได้เยอะได้น้อยไม่เป็นไรหรอก แต่นายกอบจมีตังค์
ครับ
แต่ละจังหวัดเนี่ยนายกอบจเขาได้ภาษีมาจากท้องถิ่นเขาเก็บภาษีเอาไว้เนี่ยเขามีงบของเขาเอง แล้วก็ก้อนใหญ่ซะด้วยใหญ่กว่าผู้ว่าเอาเป็นว่าถ้า เทียบของเชียงใหม่นะ ยกตัวอย่างนะครับเชียงใหม่เนี่ยนายกอบจเนี่ยเขามีกันหลายพันล้าน นะตัวนายกอบจสามารถสั่งเงินได้เป็นหลายพันล้าน ส่วนผู้ว่าราชการสั่งได้ประมาณ 200-300 ล้านโดยประมาณเอาเป็นว่าแล้วแต่หมวดด้วยล่ะ แต่หลงจ้งแล้วเนี่ยเทียบกันไม่ได้เลยห่างกัน5เท่าโดยประมาณนะครับโดยประมาณ
ตรงนี้เป็นปัญหาเรื่องของการแบ่งแยกอำนาจ
แปลว่า
ระหว่างการปกครองท้องถิ่นกับการปกครองส่วนภูมิภาคอะฮะที่ว่าคงไม่เฉพาะเรื่องพรบอากาศสะอาดหลายเรื่อง ตอนนี้ก็เป็นปัญหาอยู่ต้องเคลียร์ให้มันชัด
ทุกเรื่อง <laughs> ทุกเรื่องนะคุณจิระถามได้ถูกเลย จริงๆก็เป็นทุกเรื่องแหละแต่ถ้าเอาเป็นว่ามาสู่ประเด็นเรื่องว่าในพระราชบัญญัติอากาศสะอาดให้มีคณะกรรมการอากาศสะอาดจังหวัดนั้นเนี่ยจะเอาใครเป็นนายกเป็นประธานนะ กลุ่มที่จะเอานายก ว่าต่อไปอีกเขาก็บอกว่า เนื่องจากนายกเนี่ย จะอยู่กันยาวๆนะจนกว่าจะหมดเทอม
อืม
4 ปี แล้วก็ไม่มีเงื่อนไขกำหนดว่าแกจะอยู่ได้แค่2เทอมเหมือนนายกรัฐมนตรีนะ แกจะอยู่8เทอม8สมัย9สมัยแกก็เป็นไปนะเพราะนั้นแกจะหลับตานึกภาพ ได้หมดเลยตั้งแต่น้ำท่วมไฟไหม้จนกระทั่งถนนตรงไหนที่ตัดแล้วยังไม่ตัด ผู้ว่าไม่เหมือนนะผู้ว่าส่วนใหญ่จะอยู่กันได้ไม่เกิน 2-3 ปี นานๆจะอยู่กันครบ4 ปี แล้วก็ต้องเวียนย้ายเก่งแค่ไหนก็ต้องเวียนย้าย หลายคนกว่าจะมาเป็นผู้ว่าได้อายุมาก
อืม
เก่งละ เกษียณพอดี อันนี้ก็จะมีปัญหาแบบนึง แล้วก็ทำให้คนที่อยากจะได้ทั้งสองอย่างนะเขาก็เลยเป็นที่มานะ คณะกรรมาธิการเขาก็เลยไปลงเป็นว่า ในการโหวตเป็นว่าอ่ะเอานายกอบจมาเป็นแล้วกันแต่ถ้านายกอบจบริหารแล้วเนี่ยไม่ได้ประสิทธิผลอย่างที่ต้องการนะ ในมาตรานั้นบอกไว้เลยให้ผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งเป็นที่ปรึกษาของคณะกรรมการอากาศสะอาดจังหวัดนั้นเข้าไปทำหน้าที่ประธานได้เลย ก็เป็นกฎหมายครั้งแรกนะที่มีการเล่นบทตัวสำรองในมาตราเดียวกันไว้เลย
อืม
เอาล่ะครับอันนี้ก็จะเป็นมาตราสำคัญนะผมคิดว่าในสัปดาห์นี้คงจะโหวตกันไปจนถึงมาตรานี้แหละซึ่งไม่รู้ละว่า แม้ร่างของคณะกรรมาธิการจะมาเป็นว่าให้นายกอบจ.เป็นเบอร์หนึ่งแล้วก็ผู้ว่าเตรียมสำรองเอาไว้เสียบเข้าไปแทนในกรณีที่จำเป็นนั้น ที่ประชุมใหญ่ของสภาผู้แทนราษฎรในสัปดาห์นี้ จะโหวตว่ายังไง
ตอนนี้ถ้า มีการยุบสภานะฮะตามกำหนดการ4เดือนข้างหน้านี้นะฮะที่นายกรัฐมนตรีได้ประกาศไว้ล่วงหน้าแล้วเนี่ย แล้วกฎหมายฉบับนี้มีโอกาสไหมฮะที่จะ พิจารณายืดเยื้อเพราะสสก็ห่วงกลับบ้านไปหาเสียงไม่ได้ทำเต็มที่ในการประชุมสภาเนี่ย จะ ทำให้ยืดเยื้อออกไปไหมถ้าเกิดกรณีอย่างนั้นขึ้นมาเนี่ยต้องมานั่งเริ่มนับหนึ่งกันใหม่ไหมฮะกฎหมายนี้
ถ้านะมีเหตุในการยืดเยื้อแล้วโหวตไม่จบสักทีจนกระทั่งจบวาระ2รายมาตราจนครบ ฟังข้อสังเกตให้เสร็จ ก็เข้าสู่วาระ3ทันทีประธานจะถามว่าทีนี้ขอถามทั้งร่างนะไม่ถามเป็นรายมาตราแล้วนะทั้งหมดจะเห็นด้วยไหม
อืม
ถ้ากดปุ่มเห็นด้วยตูมเสร็จนะก็ผ่านเลยนะคุณจิระนะซึ่งถ้าเป็นไปตามนี้นะ
ครับ
ผมคิดว่าสมัยประชุมสภาจะจบในวันสิ้นเดือนตุลาคมนี้
อืม
ก็น่าจะผ่านได้นะเสร็จละของสภาผู้แทนราษฎรก็จะไม่ตกไปไหนอีกนะอันนี้ตอบด้วยเงื่อนไขที่1ก่อน
ครับ
คือเป็นไปโดยราบรื่น
ครับ
ก็ผ่านและน่าจะสามารถส่งให้วุฒิสภาได้ทัน ก่อน31ตุลา นี้
ครับ
เพื่อให้วุฒิสภาเขารีบบรรจุวาระแล้วก็รีบนัดประชุมวันจันทร์สุดท้ายอังคารสุดท้ายเพื่อจะมีมติว่าเอารับร่างหลักการนี้ได้ไหมถ้ารับได้ อภิปรายกันสักวันสองวัน แล้วก็ตั้งกรรมาธิการเลย อย่างนี้นะ พอปิดสมัยประชุมแม้ห้องประชุมใหญ่จะไม่สามารถเรียกประชุมได้ทั้งสภาผู้แทนและวุฒิสภาแต่คณะกรรมาธิการของวุฒิสภาก็จะได้เริ่มดำเนินการไปพลางได้เลยนอกสมัยประชุมนะ เพื่อว่าพอเปิดสมัยประชุมในกลางเดือนธันวาคมขึ้นมาซึ่งฝุ่นก็จะเริ่มมาแล้วนะ วุฒิสภาก็จะกลับมาประชุมกันใหม่แล้วบอกว่าอ้าวกรรมาธิการทำงานเสร็จหรือยังเราจะได้โหวต วาระ2 3ไปเลย แล้วจะได้จบจะได้ทูลเกล้าขึ้นถวายเพื่อลงพระปรมาภิไธยประกาศใช้บังคับเป็นกฎหมาย อันนี้ตอบ ซีนารีโอคือสมมุติเหตุการณ์ที่1คือเป็นไปโดยราบรื่นเวลาที่มีอยู่ผมยังเชื่อว่าเราจะสามารถเห็นรัฐสภาทำคลอดร่างนี้ได้เสร็จทันก่อนฤดูฝุ่น ที่จะมาถึง
ครับ
แต่บังเอิญว่าคำถามของคุณจิระบอกว่ามันก็ไม่แน่หรอกนาย เกิดสภาเกิดขลุกขลักเรียกประชุมยังไงยังไงก็ได้องค์ประชุมไม่ค่อยได้นะยิ่งเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยด้วยนะถ้าไม่ใช่ว่ามีเสียงของฝ่ายค้านมาประคองเอาไว้เนี่ยไม่รู้จะเป็นยังไง เกิดมันไม่ได้จริงๆนะ แล้วก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งหมดสมัยประชุมก็ยังไม่ได้คลอดเปิดสมัยประชุมหน้าขึ้นมาก็จะเหลือเวลาใกล้ชิดจะถึง4เดือนแล้วนะ และถ้าเกิดถึง4เดือนต้องยุบสภาจริงๆตามที่ประกาศเอาไว้ ตกครับ ร่างนี้ก็จะตก
อืม
แต่ตกแบบไม่ตายสนิทนะตกสลบ
อืม
ตกสลบเป็นยังไง ก็ต้องรอหลังเลือกตั้ง
ครับ
เลือกตั้งทั่วไปเสร็จตั้งคณะรัฐบาลได้ใหม่ได้นายกตั้งครม.เสร็จพอครม.เสร็จก็มาถวายสัตย์เสร็จแล้วก็มาแถลงนโยบายต่อรัฐสภาอีก พอแถลงเสร็จนับจากวันนั้นเนี่ยรัฐธรรมนูญกำหนดว่าให้นับไปอีก2เดือน ดูซิว่าครม.ใหม่เนี่ยเขาอยากจะไปปั๊มหัวใจ ร่างเนี่ยที่มันสลบไปเมื่อกี้เนี่ยที่คาสภานะเอามาส่งให้สภาเอาไปชุบเลี้ยงต่อหรือไม่ ถ้าไม่พูดถึงเลยครบ2เดือนไอ้เจ้านี่ก็จะตายสนิทไปเลย ต้องไปเริ่มกระบวนการกันใหม่นับหนึ่งตั้งแต่เข้าชื่อกันใหม่เลยนะ แต่ถ้าหากว่าครม.ยุคถัดไปหลังจากการเลือกตั้งแล้วบอกว่าโอ้ แม้ สภาที่แล้วตัดสินใจไม่ทัน แต่ครม.ยังเห็นว่าในเมื่อมันอยู่ในชั้นสภาผู้แทนราษฎรวาระ 2-3 อยู่ก็ขอให้ นำขึ้นมานำเสนอ ให้ สภาผู้แทนราษฎรช่วยพิจารณาต่อไปอย่างเงี้ยปั๊ม CPR ขึ้นมาได้หัวใจเต้นแล้วเดินต่อในมาตราต่อไปเลยฮะ นี่นะครับหรือจะกลับไปถอยมาเป็นแบบ นับว่าไปเริ่มวาระหนึ่งกันหรือเปล่าอันนี้ยังไม่เคยเกิดนะกรณีแบบนี้ยังไม่เคยเกิดประเดี๋ยวก็คงจะมีการถามกันอีกว่ามันตอนฟื้นฟื้นตอนไหน
ครับคราวนี้อาจารย์ดูแล้วเนี่ยมีคนที่ มีผลประโยชน์ขัดแย้งหรือว่าไม่อยากให้กฎหมายฉบับนี้ผ่านเนี่ยน่าจะไม่มีแทบจะไม่มีเลยใช่ไหม
มี
มีเหรอครับอืม
มีฮะ แล้วแสดงตัวแล้วด้วย
ตัวละ
เพียงแต่ว่าคำว่าแสดงตัวไม่ได้บอกว่าไม่ให้ผ่าน
ครับ
แต่เขาอยากจะให้พิจารณาอย่างน้อย2ประเด็น
อืม
กลุ่มแรกคือกลุ่มภาคเอกชนภาคธุรกิจที่เขาบอกว่า ก็ได้ยินว่าเธอจะรัฐบาลต่างๆจะมีนโยบายเกี่ยวกับเรื่อง กฎหมายภูมิอากาศ เปลี่ยนแปลง โลกร้อน แล้วก็ยังจะมีกฎหมาย PRTR คือกฎหมายที่ว่าด้วยเรื่องของการเคลื่อนตัวเก็บรักษาเอาไว้ซึ่งสารอันตรายต่างๆต่อสิ่งแวดล้อม มีอีกตั้ง3พระราชบัญญัตินี่ยังไม่นับเรื่องพระราชบัญญัติร่างพระราชบัญญัติเรื่องซากผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์
ครับ
3-4 ร่างนั้นล้วนแล้วแต่ไปสร้างภาระแก่ผู้ประกอบการทั้งสิ้นนะ ท่านไม่มัดรวมมันซะหน่อยเหรอแล้วทำให้มันเสร็จพร้อมๆกันออกมาแล้วจะได้มาดูกันว่ามันเพิ่มภาระแก่ภาค ธุรกิจอย่างไรภาคโรงงานอย่างไร
ครับ
เขาจะได้ไปคำนวณกันแล้วก็ไปสื่อสารกับภาคการเงิน ว่าในเมื่อต้องปฏิบัติตามกฎหมายภาคการเงินต้องปล่อย สินเชื่อให้เขาไปลงทุนให้มันสอดคล้องเพราะไม่มีใครเขาอยากจะทำผิดกฎหมายหรอกนะ นี่ก็เป็นคำอธิบายนะที่ออกมาจากภาคธุรกิจนะ ส่วนที่สอง ก็จะเป็นว่าเป็นกลุ่มที่นี่แหละเถียงกันเรื่องเหมือนเมื่อกี้ ตกลงจะเอาใครเป็นหัวหน้า คณะกรรมการอากาศสะอาดจังหวัดอย่างนี้ก็จะมีเถียงกันถ้าไม่ได้ดั่งใจเนี่ยอาจจะหงุดหงิดงอแงได้นะ ประเภท เดียวกันนี้ประเภทที่สองนั้นก็จะมีมาตราอื่นๆอีกด้วยนะคุณจิระ เช่น มีแย้มๆออกมาแล้วว่า ท่านผู้แทนของ กรรมาธิการในชั้น ผู้แทนในชั้นกรรมาธิการที่มาจากฝ่ายครม.ได้สงวนความเห็นเอาไว้ คำว่าสงวนความเห็นแปลความหมายเหมือนแปลยตินั่นแหละแปลยติแปลว่าฉันขอจองที่จะอภิปรายนะในห้องประชุมใหญ่ ถ้าเธอไม่ได้เป็นกรรมาธิการเธอต้องใช้ศัพท์คำว่าเธอแปลยติ จะเป็นสสนะแต่ถ้าหากว่าเธอเป็นกรรมาธิการแล้วแล้วเธอเป็นเสียงข้างน้อย เขาไม่ได้เห็นด้วยกับเธอเธอสามารถสงวนความเห็นได้ ก็ได้มีการสงวนความเห็นจริงๆคือสงวนเอาไว้ว่า ขอสงวนความเห็น ในการที่จะเห็นด้วย กับเรื่องการมีกองทุน อากาศสะอาด ทั้งหมด อันนี้ก็เรียกว่าขนลุกสู้กันพอสมควรว่าอ้าว ถ้ามีตัวแทนที่มาจากครม.เขาสงวนแบบนี้ทั้งหมดเอ๊ะเป็นการบอกใบ้หรือเปล่าว่ารัฐบาลอาจจะไม่ประสงค์ที่จะให้หมวดนี้ผ่าน แต่มาตราอื่นผ่านหมดนะยกเว้นหมวดนี้หรือเปล่า ก็เลยมีคำอธิบาย เชิง ท้าทายนิดหน่อยว่า แล้วเธอจะออกพรบฉบับนี้มาทำไมถ้าเธอไม่ให้กองทุนมาด้วย เหมือนให้รถแต่ไม่ให้น้ำมัน ให้เอาไปหาเอาข้างหน้ารอเอาจากงบประมาณแผ่นดินซึ่งต้องไปแย่งชิงตบตีกับปัญหาอื่นมาเยอะแยะเลยแล้วจะทันการได้อย่างไรแล้วเราก็เห็นเป็นประจำนะครับว่างบมาเนี่ยในหลายปีขนาดไปของบกลางและนายกบอกว่าเดี๋ยวจะรีบทำให้นะครม.มีมติเห็นชอบปล่อยงบกลางมาเพื่อจะไปดับไฟในป่าป้องกันไฟป่านะ มักจะครม.ให้มาในตั้งแต่เดือนธันวา แต่ว่ากว่าเงินจะไปถึงที่คนทำงานหน้าป่านั่นน่ะ บางทีมันเลยเมษาไปแล้วไฟมันดับไปแล้วฝนมันเริ่มมาแล้วเงินนั้นก็จะใช้ไม่ทันไง อันนี้เป็นงบปกติคุณจิระเพราะนั้นก็เลยเป็นที่มาเขาก็อยากจะให้มันมีกองทุนมาให้เสร็จเรียบร้อย ทีนี้ร่างของรัฐบาลที่เคยเสนอมาเนี่ยไม่มีกองทุนนะ แต่ร่างของพรรคฝ่ายค้านร่างของภาคประชาชนมีกองทุนแล้วก็บังเอิญว่าเมื่อไปนั่งในคณะกรรมาธิการ ฝ่ายค้านและฝ่ายร่างภาคประชาชนเนี่ยเขามาประชุมหนาแน่นนะเขาก็จะโหวตปุ๊บเขาก็จะได้เสียงของเขาได้มากกว่า อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งครับที่ เราก็ต้องรอดูต่อไปว่าถ้าเกิดมันมีกองทุนหรือมันไม่มีกองทุนคนที่ ไม่ได้อย่างที่ต้องการนะเขาจะทำยังไงกับการโหวต ในมาตราอื่นๆหรือแม้กระทั่งในวาระ3เพราะวาระ3นี่เอาหรือไม่เอาเลยนะต่อให้คุณเห็นด้วยกับรายมาตรามาเรื่อยๆแล้วคุณไปบอกโหวตมาตรา3วาระ3ไม่เอาแล้วเสียงข้างมากเป็นอย่างนั้นนะตกนะ
ครับ จากประสบการณ์ของอาจารย์และสภาพแวดล้อมที่อาจารย์ได้เล่าให้ฟังมาเนี่ยนะครับ คิดว่าโอกาสผ่านกี่เปอร์เซ็นต์ไม่ผ่านกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้นะตอนนี้ความรู้สึกอาจารย์
สถานการณ์แบบสภาแบบนี้ประเทศไทยก็ไม่เคยเจอมาก่อนอย่างน้อยที่สุดใน30ปีนี้นะครับคือเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยในสภา
ครับ
ซึ่งสามัญสำนึกก็จะบอกกับผมว่า รัฐบาลอายุไม่น่าจะยืนยาวหรอก เอาให้ครบ4เดือนให้ได้นี่ก็ถือว่าเก่งนะ และ2รัฐบาลที่มีเสียงข้างน้อยอย่างนี้ปกติเขาจะไม่ทะเลาะกับสภา ก็จะแล้วแต่เอาสภาเขาอยากจะได้แบบนี้มีเรื่องที่ต้องไปขอสภาอีกเยอะเลยเรื่องแค่นี้ปล่อยสภาไปเถอะซึ่งถ้าหากว่าคนที่นั่งอยู่นะในห้องประชุมนั้นเนี่ย นะ ดังนั้นเนี่ยเขาอาจจะโหวต หน้าตาเป็นยังไง รายพรรคการเมืองเนี่ย ตอบยากเลย
ซึ่งผลจากการประชุมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยฮะ
เสียงข้างมาก
เขามาประชุมน้อยมากเปอร์เซ็นต์น้อยมาก มันเป็นเครื่องบ่งชี้ใช่ไหมฮะว่า
อันนี้ก็นะ
ถ้าเข้าโดนคว่ำแน่
บางทีมันไม่คว่ำนะคือมันองค์ประกอบมันไม่พอ <laughs> มันก็จะบอกว่าเป็นการคว่ำก็ไม่คว่ำทันทีเนาะแต่มันก็ไม่ผ่านทันที เนี่ยจะเป็นอันที่ผมก็จะห่วงอยู่เหมือนกัน ทีนี้บรรยากาศณนาทีนี้นี่มันก็เป็นของที่ไม่เคยมีใคร พูดง่ายมองเห็นมาก่อนนะว่ามันจะเกิดมาถึงได้ขั้นขนาดนี้ สังเกตนะในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเขาก็พยายามจะคั่น มีหนังโฆษณามาคั่นด้วยการบอกว่าเรื่องอุโมงค์ยุบนะดินหลุมยุบ ที่หน้าโรงพยาบาลวชิระนั้นเนี่ยจะเอามาเป็นเหตุปัจจัยในการสนทนากันซะหน่อยดีไหมพูดง่ายๆในเมื่อองค์ประกอบไม่พอเอามาคุยกันเรื่องนี้ก่อนแล้วกัน แต่ในสุดมันก็องค์ประกอบไม่พออยู่ดีนะ
เราทำใจยังไงดีฮะเรื่องนี้ถึงตอนนี้ คนที่คาดหวังอากาศสะอาด
ถ้าคาดหวังอากาศสะอาดทำความเข้าใจกับร่างเหอะ เรามาอ่านเลย แล้วเราจะได้ไปทวงต่อได้นะ ทวงในขณะที่ยังไม่ยุบสภา ให้ผู้แทนของท่านเนี่ย1มาประชุม2โหวตเพราะยังไงเราก็จับตาดูการโหวตของทุกมาตราอยู่แล้วแหละว่าใครโหวตว่ายังไง3เมื่อมันผ่านแล้ว ก็ ช่วยกรุณานะ เร่งหน่อยเพราะบทเฉพาะกาลบอกเอาไว้ว่ามันต้องออกอนุบัญญัติคือกฎหมายลูกของพรบเนี้ยให้เสร็จภายใน2ปีผมไม่คิดว่ามีใครอยากจะให้มันเสร็จใน2ปีที่2นะ เขาก็อยากจะเห็นว่ามันเสร็จเร็วๆมีกฎหมายแม่มาปั๊บพูดง่ายพอยื่นแขนยื่นกำปั้นออกมาแล้วเนี่ยต้องงอกนิ้วออกมาได้ภายในไม่กี่เดือนไม่กี่สัปดาห์กันเลยได้ไหม เพราะนั้นอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งครับที่สภาลมหายใจกรุงเทพเราจะเริ่มนัดประชุม เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาสนทนากันแล้วว่าถ้าร่างของมันออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้เพราะนี่เป็น ครั้งแรกที่เราได้เห็นร่างฉบับสมบูรณ์ของคณะกรรมาธิการแบบเห็นตัวนะ แม้มันยังไม่ผ่านถ้ามันยังไม่ผ่านเนี่ยส่วนราชการเขาก็ยังไม่สามารถที่จะไปเขียน รายละเอียดออกมารอหรอก แต่ว่าสภาลมหายใจกรุงเทพไม่ใช่ส่วนราชการเพราะนั้นเราไม่เกี่ยงนะเราจะเริ่มประชุมละแล้วเราจะชวนประชุมออนไลน์บ้างอะไรบ้างชวนหน่วยต่างๆเนี่ยมาพิจารณาเป็นรายหมวดเลยว่าถ้าหมวดนี้ออกมาเนี่ยท่านเตรียมแล้วอย่างท่านเตรียมยังไงแล้วท่านเตรียม แบบเข้าใจมันไหมเราจะได้ไปชวนคนของกรรมาธิการเนี่ยมาอธิบายกับท่านด้วยนะว่าเขาร่างมาอย่างนี้จริงอยู่ว่าในตอนโหวตอาจจะมีการไปพลิกนะแล้วมาตรานั้นไม่เป็นอย่างนั้นเป๊ะๆก็ไม่เป็นไรแต่ว่า ตอนนี้ร่างที่มันเป็นรูปของคณะกรรมาธิการทำเสร็จนะ ท่านเตรียมอะไรบ้าง
ครับ
เล่าให้พวกเราฟังให้อุ่นใจแล้วเราจะจดบันทึกไว้นะ แล้วเราก็จะเอามารายงานต่อด้วยว่าหน่วยต่างๆเนี่ยเขาไปเตรียมอะไรยังไงแล้วเช่นนะหน่วยที่ทำต้องเกี่ยวกับเรื่องป่า
ครับ
ปีนี้ต้องชื่นชมนะครับกรมอุทยานสามารถจัดการลดไฟป่าไปได้ไม่น้อยกว่า 45% แน่ๆแล้วนะ
อืม
นับแล้วนับอีกนับแล้วนับอีกอันนี้ดีแล้วตอนนี้กลายเป็นว่าจุดความร้อนของประเทศไทยและรอยไหม้ที่ติดอยู่บนแผ่นดินนั้นเนี่ย ภาคเกษตรใหญ่เท่าป่าแล้วนะครับ
อืม
ภาคเกษตรใหญ่ขึ้น ภาคป่าไม้หดตัวลงจนกระทั่งเมื่อก่อนเราเรียกว่าปลาใหญ่เบอร์หนึ่งในไฟป่า
ครับ
ตอนนี้ไม่ใช่แล้วครับ ปลาใหญ่เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองตัวเท่ากันเปียบ และมีแนวโน้มว่าของป่าเนี่ยเขาจะลดลงไปได้เรื่อยๆในขณะที่ของภาคเกษตรจะโตขึ้นเรื่อยๆนี่
ครับ
ไฟใน ไฟแบบที่มองเห็นจากดาวเทียมนะมีไฟที่เราไม่เห็นจากดาวเทียม2ดวง
ครับ
1ไฟที่มาจากท่อไอเสีย ไม่ว่าจะเป็นดีเซลหรือเบนซินกับ2ไฟที่มาจากโรงงาน
ครับ
คู่นี้ดาวเทียมมองไม่เห็นเพราะนั้นก็จะมีมาตรการที่มันจะต้องออกตามหมวดนั้นล่ะที่จะไปดูวัดปลายปล่อง
ครับ
วัดเชื้อเพลิง เป็นต้นครับ
โดยสรุปแล้วเราคงต้องติดตามนะฮะการพิจารณาร่างพรบอากาศสะอาดอย่างใกล้ชิดเรียกว่า ละวางสายตาเลยไม่ได้เพราะไม่งั้นเนี่ย มันอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้ในระหว่างนี้นะไม่งั้นความหวังของเรา
อุบัติเหตุอาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเห็นด้วยครับ
อาจจะหมดไปก็ได้ ภายใต้
ใช่ครับ
สภาชุดนี้นะ
ครับผมใช่ครับ
ได้ครับเดี๋ยวมาติดตามกันต่อนะอาจารย์คงในช่วงนี้คงต้องติดตามนี้กันเกาะติดใกล้ชิดหน่อยวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์วีระศักดิ์นะครับที่นำเรื่องนี้มาอัปเดตให้เราได้ฟังกันนะฮะขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ